สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง eboon Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนนะคะก็อยู่ในช่วงแต่งแล้วแต่บุญค่ะซึ่งแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแต่งอะไรดีก็คืออยากแต่งอะไรก็แต่งนะคะ <laughs> ซึ่งมันไม่มีแบบในหัวเลยว่าจะแต่งยังไงดีแต่งลุคอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราคิดไม่ออกวันนี้เลยก็อยากแต่งตามใจตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะมี อี พี นี้ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> สำหรับโทนในวันนี้นะคะก็จะอยากได้เป็นลูกตาลูกตาโทนตาสีนะคะสีส้มกับสีน้ำตาลนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็แต่งยังไงด้วย แต่งด้วยเครื่องสำอางหลักสิบถึงหลักร้อยนะคะแต่งยังไงให้ดูเป๊ะปังใครอยากชมแล้วไปดูกันได้เลยค่ะจากหน้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะสวยได้หรือเปล่าไปดูกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะวันนี้บุญก็จะทำการเช็ดหน้านะคะด้วยเช็ดชู่เปียกนะคะเพื่อให้หน้าของเรามีความสะอาดก่อนแต่งหน้านะคะ เสร็จแล้ววันนี้นะคะบุญก็จะเพิ่มการฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะของ It to It นะคะคือสเปรย์นี้คือเราชอบมากนะคะ ต่อด้วยการทาลิปมันนะคะเพื่อบำรุงฝีปากก่อนแต่งหน้านะคะจะได้ทาลิปแล้วสวยด้วยค่ะ ต่อด้วยการบำรุงหน้านะคะครีมที่ทุกคนบำรุงอยากบำรุงอะไรนะคะเราก็สามารถที่จะบำรุงได้เลยนะจ๊ะ ต่อด้วยกันแดดนะคะวันนี้เลือกใช้เป็น Biore นะคะเป็นมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกคือตัวนี้นะคะเราแนะนำนะคะ รองพื้นวันนี้นะคะบุญขอเลือกใช้เป็นของ Cosme นะคะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะคะเป็นเบอร์ที่เหมาะกับผิวสำหรับคนสองสีนะคะถ้าใครมีผิวที่ขาวก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะคะมีทั้งหมดสามเบอร์เลยบอกเลยว่าเป็นรองพื้นที่ถูกและดีมากเลยนะคะ ส่วนบริเวณใต้ตานะคะหรือว่าบริเวณที่เราอยากเน้นให้มี สว่างขึ้นนะคะเราก็จะใช้เป็นตัวเบอร์ศูนย์สองนะคะเป็นเบอร์ที่ขาวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะเราจะใช้เบอร์นี้จ้า แป้งวันนี้นะคะบุญขอเลือกใช้เป็นของสะสีนะคะ เป็นแป้งเบอร์ที่ชอบมากนะคะ แล้วก็มีราคาที่ย่อมเยาวมากๆนะคะ ไปหาซื้อได้นะคะ แป้งนี้อีบุญชอบมากจ้ะ ตอนที่ซื้อมาคือเบอร์อะไร ตอนที่ซื้อมาก็เป็นสำหรับผิวคน สองสีนะ แต่คือมันไม่รู้แล้วว่าเป็นเบอร์อะไรนะ ไม่มีบอกนะในนี้ แต่คือในกล่องจะมีบอกนะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆลองไปหาดูนะ เดี๋ยวเราจะลงนะ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงนะคะ เพื่อความเบานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่า อ่ะ ต่อไป contour หน้าวันนี้นะคะ อีบุญก็จะใช้เลือกใช้เป็นของ โอ ดี บี โอ นะคะ ตลับนี้คือใช้บ่อยมากนะคะ และเป็นแบบ เอ่อ สินค้าที่ถูกนะ ดูดิ ดูความเป็นหลุมนะคะ คือแบบมันยังเป็นหลุมอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีในการ contour หน้าวันนี้นะคะ แล้วก็จะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีของเดิมนะคะ ของ palette เดิมนะคะ ของ โอ ดี บี โอ นะคะ ในการ contour จมูกด้วยนะคะ เสร็จนะคะ วันนี้บุญจะใช้เป็นสีส้มนะคะ ในการที่จะลงเปลือกตาก่อนนะคะ ในชั้นแรกจะใช้สีนี้นะคะทุกคน ลงทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำอีกข้างหนึ่งให้เสร็จนะ แล้วก็อย่าลืมลงบริเวณขอบตาล่างด้วยนะจ๊ะ เสร็จนะคะ เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการลงบริเวณหางตานะคะ ลงบริเวณมาถึงใต้ตาล่างด้วยเลยนะจ๊ะ ลากมาเลย เสร็จนะคะ เราจะใช้แปรงแบบนี้นะคะ เกลี่ยให้สีมันแบบฟุ้งสวยนะคะ เสร็จนะคะ เราจะใช้ shimmer ตัวสีนี้นะคะ ในการลงบริเวณหัวตานะคะ ต่อด้วยการกรีดตาและปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็ดัดขนที่เออดัดดัดขนตาด้วยนะคะ แล้วก็กรีดตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ วันนี้จะใช้เป็นของ Mistine นะคะ ทุกคนจะใช้ตัวนี้เลยจ้ะ เสร็จนะคะ เราก็จะลง glitter นะคะ ของ Brow It นะ เราจะลงตัวนี้นะคะ ใต้ตาเรานะคะ เพื่อความแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะ วันนี้ลงตัวนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาที่งานคิ้วของเรานะคะ เพื่อความปังนะคะ คิ้วเราจะต้องสวยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะใช้แปรงนะคะ ในการปัดคิ้วให้สวย เราจะใช้นะคะเอ่อเจลนะคะของคิ้วของ โอ ดี บี โอ นะคะ ตัวนี้นะคะในการปัดคิ้วให้เรียงเส้นนะคะ เห็นไหม คิ้วก็จะได้ประมาณนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ จะใช้นะคะดินสอเขียนคิ้วนะคะ ที่มีเส้นคมแบบมากๆนะคะ จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นของเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ของตัวนี้ของสะสีนะคะ เป็นแท่งสีชมพูประมาณนี้นะคะ ทุกคนในการที่จะเขียนคิ้วเพราะว่า เออหัวโอ้ยตกหัวของนางก็คือเล็กมากนะคะ เล็กจริงๆ เนี่ยเล็กอย่างนี้เลยนะคะ ในการที่จะเขียนเราจะปัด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 ไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จนะคะก็จะใช้มาสคาร่าในการปัดคิ้วนะคะ นี่เราก็ได้คิ้วแบบนี้แล้วนะคะ เราจะปัดแก้มนิดหนึ่งนะคะ ด้วยสีออกส้มนะคะ ส้มแบบส้มอิดๆนะคะนิดหนึ่ง เบาๆพอ อันนี้นะคะเราก็จะทำการไฮไลท์นิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลิปของเอ่อ It to It นะคะ ลิปนี้สีสวยมาก บอกเลยว่าสีสวยนะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ เราก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ในการที่จะทำให้ ปากของเรานั้นมีสีที่แบบ ไม่ใช่สีนี้ นี่มันก็ได้อีกสีหนึ่งอุ้ยสวยเด้อแก ฉันชอบสีนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทากลอสนิดนึง เราก็จะทาลิปกลอสนิดนึงนะคะ เพื่อความแบบปากแบบอวบอิ่มแบบใส่ฟอใส่ฟออะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ สำหรับลุคนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แอบแบบ อ่า แอบซ่อนเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็แบบมีความหวานเล็กๆ เซ็กซี่เซ็กซี่ด้วยนะคะ เอาเป็นลุคที่แบบว่าอยากแต่งก็แต่งนะคะ ตามใจฉันคือคิดอะไรออกก็แต่งไปนะคะทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอีบุญด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ